สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีผัดไส้มะพร้าว ทำขนมต้ม ขนมเทียน หรือจะนำไปทำขนมไส้ต่างๆก็ได้ค่ะ ผัดยังไงให้สีสวย และที่สำคัญเก็บได้นาน ดูจบคลิปนี้สามารถทำตามได้เลยค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมมะพร้าวกันก่อนค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นมะพร้าวกลางอ่อนแบบนี้นะคะ ก็ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปค่ะ ส่วนเนื้อมะพร้าวนะคะ แนะนำให้เป็นเนื้อมะพร้าวประมาณนี้จะอร่อยมาก เพราะเนื้อมะพร้าวจะมีความกรุบกรับแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึกได้ค่ะ ต่อไปเราก็นำมะพร้าวไปขูดให้เป็นเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขูดเนื้อมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะเป็นลักษณะเส้นยาวประมาณนี้นะคะ หรือใครที่ชอบเส้นประมาณไหนก็ให้ขูดได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผัดไส้ขนมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล มะพร้าว แล้วก็เกลือค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่การที่ใส่น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้ไส้ขนมของเรามีสีที่สวยงามค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเสร็จเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ และในขั้นตอนนี้ขอแนะนำนะคะ จะต้องคนตลอดเวลา อย่าหยุดมือนะคะ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำตาลไหม้ด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีรสที่ขมนะ พอคนมาได้สักพักตัวน้ำตาลของเราก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ ไม่ต้องตกใจค่ะ คนต่อไปอีกนะคะ จนกว่าตัวน้ำตาลของเราจะละลายตัวดีค่ะ พอผัดมาได้สักพักนะคะ ตัวน้ำตาลทรายก็เริ่มละลายแล้ว แต่ยังไม่ละลายดีพอค่ะ เราก็จะผัดไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ พอผัดน้ำตาลมาจนละลายดีประมาณนี้ เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่เราขูดเตรียมไว้ใส่ลงไปผัดรวมกันค่ะ ใส่ลงไปเสร็จก็ให้รีบผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องรีบทำค่ะ ถ้าไม่รีบผัดจะทำให้ตัวน้ำตาลจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้น้ำตาลไหม้แล้วก็มีรสที่ขมนะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะผัดไปจนกว่าเนื้อมะพร้าวและน้ำตาลจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ส่วนความเข้มของสีนะคะ ใครที่ชอบเข้มมากกว่านี้ ก็สามารถผัดน้ำตาลให้เข้มกว่านี้ได้ค่ะ ส่วนของเราก็จะเอาประมาณนี้นะ พอสวยกำลังดีค่ะ พอผัดไส้มะพร้าวได้ที่แล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ขอแนะนำเล็กน้อย อย่าผัดจนเนื้อมะพร้าวแห้งเกินไปนะ เพราะจะทำให้ตัวน้ำตาลตกทราย เวลาทานจะไม่อร่อยค่ะ ในส่วนของการผัดไส้มะพร้าวนะคะ จะต้องผัดให้มีลักษณะที่ฉ่ำประมาณนี้ค่ะ อย่าให้แห้งเกินไปนะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครผัดเนื้อมะพร้าวแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำลงไปได้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เนื้อมะพร้าวมีลักษณะที่ฉ่ำ เวลาทานเนื้อมะพร้าวจะได้นุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีผัดไส้มะพร้าวทำขนมต้ม ขนมเทียน หรือจะนำไปทำขนมไส้ต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ สูตรนี้รับประกันทำง่ายมากเลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะ ก็ให้เราเก็บใส่ถุงหรือภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิทนะ พอตัวไส้เย็นตัวแล้วก็ให้เรานำเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็น ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้ในช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟิตก็ได้นะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะ พอจะนำออกมาทำขนม ก็ให้เรานำออกมาอุ่นก่อนนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ